ปัญหาน้ำซึมขึ้นมาจากพื้นบ้าน แก้ปัญหาอย่างไรดี อีกหนึ่งปัญหาชวนปวดหัวที่หลายบ้านต้องเผชิญ ก็คือน้ำรั่วซึมที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างด่วน มิเช่นนั้นอาจเกิดปัญหาใหญ่ตามมาภายหลัง ก่อให้เกิดเรื่องราวบานปลายเสียหายหนัก ปัญหาน้ำซึมจากใต้ดินก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ไม่ควรเพิกเฉย เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายที่ยากเกินรับมือไหว รวมถึงเสียเงินซ่อมแซมที่จะตามมาไม่น้อย สำหรับปัญหาน้ำซึมจากใต้ดินมักเกิดจากความชื้นที่สะสมอยู่ใต้ดิน ทำให้เกิดการซึมผ่านคอนกรีตขึ้นมาตามแนวกำแพงและพื้น ส่งผลให้วัสดุได้รับความเสียหาย มีคราบดำตามแนวรอยต่อ ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้โดยเด็ดขาด วันนี้เรามีขั้นตอนการรับมือกับปัญหาดังกล่าวมาบอกครับ สำหรับเทพื้นคอนกรีตใหม่ ในกรณีที่ต้องเทพื้นคอนกรีตใหม่ อันดับแรกให้ทำการสกัดวัสดุปิดทับพื้นออก แนะนำให้ใช้น้ำยาผสมคอนกรีตกับปูนซีเมนต์ชนิดใดก็ได้ และทรายสำหรับเทพื้นผสมแล้วทำการเท รอจนกว่าจะแห้ง เมื่อพื้นคอนกรีตแห้งแล้วให้ทาทับด้วยซีเมนต์กันซึม ที่มีคุณสมบัติกันน้ำได้ทั้งสองด้าน รวมถึงอุดรูพรุนของคอนกรีตได้ และปูพื้นใหม่ทับได้ทันที สำหรับพื้นคอนกรีตเดิม ลำดับแรกให้ทำการสกัดวัสดุปูพื้นออก จากนั้นทาด้วยซีเมนต์กันซึมอุดลงไปให้ทั่วบริเวณพื้นผิว โดยซีเมนต์กันซึมจะเข้าไปช่วยอุดรูพรุนในเนื้อคอนกรีต และจะสามารถกันน้ำได้ทั้งสองด้าน และช่วยลดปัญหาการรั่วซึมได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหารั่วซึมที่แสนสาหัส พอรู้ตัวอีกทีก็ยากเกินรับมือไหวเสียแล้ว สิ่งที่ไม่ควรละเลยก็คือการตรวจเช็คแต่ละจุดภายในบ้านว่ามีการรั่วซึมหรือไม่ หากพบเจอ แก้ไขทันที ห้ามปล่อยทิ้งไว้เป็นอันขาด และทั้งหมดนี้ก็เป็นที่สำหรับการแก้ไขและรับมือกับปัญหาน้ำซึมจากใต้บ้าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ